วันนี้ก็ได้ทำการสั่งมีดพก โดยแต่เดิมเนี่ยมีอยู่แล้วอันนึงแต่ว่ามันพัง ซื้อมาจากร้านที่เมืองชลบุรีอันละประมาณ500 550ก็คือมันจะใหญ่ใหญ่พอดีมือ แล้วก็ตั้งแต่มันพังก็ไม่มีมีดพกอีกเลย ก็เลยเพิ่ง ดูใน Facebook ก็เลื่อนๆไปก็สั่งมา อันนี้มันอันละ228 บาท ก็ ถือว่าจำเป็นนะมีดพก ก็สั่งไปไม่รู้ว่าคมไม่คมดีไม่ดีก็ไม่มั่นใจ ก็สั่งมาลองใช้ไปก่อน Make in USA เพราะว่า มันก็ค่อนข้างจะจำเป็น ผมว่าการซื้อมีดพกที่ดีมันต้องควรต้องลองให้มันพอดีมือ อย่างอันละ550ที่ผมซื้อมาแต่ก่อนที่ร้านที่เมืองชล อันนั้นไปลอง เพราะมือเราใหญ่ไง มันก็จะพอดีมือ แต่นี้ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าโอเค ดูระบบมันหน่อยน้ำมันมีโอเค ก็ถือว่าโอเคนะ เด้งเองโอเค เพราะบางอันก็ไม่เด้งนะบางอันจะต้อง ดันตรงนี้จนแบบ จนออกมันออกอะแต่อันนี้มันเด้งก็ถือว่าโอเค เหมือนระบบเก่าที่เคยใช้ นี่ปุ๊บ เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้ ก็ อันละ228 บาท สั่งไปเกือบน่าจะ2 อาทิตย์ได้มั้งเนี่ยกว่าจะมา น่าจะนำเข้าจากจีน ก็น่าจะคมอยู่แหละไม่ต้องทดสอบให้ดูหรอกเพราะว่าน่าจะคมอยู่ก็เอาไว้ใช้อเนกประสงค์เล็กน้อยตัดนู่นตัดนี่ นี่ก็พก กระเป๋าเสียบเข้าไป ดึงออกมาก็ปั๊บปั๊บ โอเค โอเคครับ